Some water.
กินอะไรมาหรือยังอ๋อ
ยังเลยนะ
อ๋อหิวข้าวจังเลยอ่ะ
Yeah.
I am sorry yeah girl
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตต่างด้าวนะครับทุกคน
คอนเสิร์ตบัตรเหลืองเนี่ยเหรอ
คือเป็นสำเนียงที่เราพูดกัน
Yeah baby
คือ
เวลาเจอหน้ากันก็ yeah you go girl
Yeah, you go girl.
yeah you go girl เวลาใครพูดอะไรผิดก็อ๋ออ๋อ sorry
Sorry.
อ๋ออ๋อ ไม่สำเนียงหนูไม่ได้หนูจะพูด I'm sorry หนูต้องสำเนียงหนูต้องได้ I'm sorry
อันนี้จะออก British นิดนึง
oh yeah I'm sorry
I'm sorry. I'm sorry.
I'm so sorry
ถ้าออกจากเรื่องภาษาเมื่อไหร่แล้วเรียกกูแล้วกันนะ
ป๊อบครับ
ถึงว่า
ไม่แหมแต่ว่าวันนั้นเห็นนี่ปกติเป็นคนที่ไม่เคยร้องภาษาอังกฤษเลย
ถึงไม่ อ่ะ
ไม่เคยร้องเพลงฝรั่ง
ยับยับ
สุดยอด
โอเค
คือ you know วันนั้น
เมื่อกี้ที่มึงร้องอ่ะเขาขยับปากตามข้างหลังแม่นทุกโน้ตกูบอกตรงนี้
Yes.
จริงป่ะ
Versace on the floor
On the floor นี่เหรอ
Versace on the floor.
โอ้โห
For me, for me, for me, for me, you know. Versace on the floor.
Yeah.
Yeah. Versace นั้นอยู่บนพื้น
Yeah, baby. Yeah, baby.
Versace อยู่บนพื้น
ฉันถอดซิปเธอออกมา หัวนมดำดำ
Go girl.
เนี่ยกูไม่อยากพามึงออกไปไหนก็เพราะอย่างเงี้ย
ก็ผู้ชายอ่ะหัวนมดำผิดตรงไหนวะ
อ๋อ ไหนไหนไหนดูหน่อย
ไม่นะ อย่านะถ้าดึงเมื่อไหร่กูดึงเหมือนกันนะ
ไม่ มึงดึงมันอ่ะโอเคแต่ถ้ามึงดึงมันเนี่ย กูขอเลย กูไหวเลยกูนอนไม่หลับแน่
โธ่ ไม่ต้องดึงหรอกพี่
จะบอกให้ผมได้มีโอกาสเห็นสาขาใหญ่ของผลิตโชคแล้ว
คือ ทุกคนไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสนิทกันแค่ไหน
ผมบอกได้เลยว่าลืมลืมลืม
ประมาณนี้นะ
โอ้โห ไม่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวก่อนอย่าว่าแต่มึงเห็นคนเดียวกูก็เห็นมาแล้ว
ว้า
อันนี้แจกได้ป่ะครับหรือว่าเขา
เอาเปลี่ยนประเด็นเหรอ แจกเลย
แจกได้แจกได้แจกได้
แจกได้
แจกได้เอ้ยช่วยแจกหน่อยครับ